สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพาไปรับเสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ บอกเลยน่ารักเหมือนกัน
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านมารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
เราก็จะอยู่กันใน map Museum Tycoon นั่นเองนะคะ เมื่อเราเข้ามานะคะ เราก็จะต้องเอ่อเหมือนสร้างเมืองขายของนั่นแหละนะคะ มันจะมีปุ่มสีๆอยู่นะคะ ให้เราไปเดินเหยียบนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องใช้เงินในเกมนะคะ อยากรู้ว่าปุ่มต่อไปอยู่ตรงไหนให้เรากดที่รูปดวงตานะคะ มันก็จะมีลูกศรบอกนะคะ ว่าให้เราไปตรงไหนนะคะ อ่าจากนั้นนะคะ มาถึงปุ่มนี้ ปุ่มนี้มันจะต้องเสีย ยี่สิบห้า เหรียญในเกม ซึ่งตอนนี้เราไม่มีเหรียญเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีหาเงินนะคะ ก็คือการเก็บขยะในเกมนั่นเองนะคะ ก็จะมีพวกแก้วอะไรแบบนี้นะคะ พวกแก้วพวกขวดนะคะ เราก็ตามเก็บเลยนะคะ เพื่อที่ได้มีเงินนะคะ ไปเปิดเพิ่มนะคะ ตอนนี้เงินพอแล้วนะคะ ก็ไปเปิดเพิ่มได้เลย ก็วิธีหาเงินนะคะ นอกจากจะเก็บขยะแล้วนะ ก็มาตรงกลางด้วยนะ ตรงกลางเป็นเงินที่เราทำได้นะคะ ที่ระบบมันทำได้ เราจะต้องไปยืนรับด้วยนะคะ ไม่ยืนรับเงินก็จะไม่เด้งขึ้นมานะคะ นอกจากเก็บขยะ แล้วก็เงินในเกมแล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ Robux นะนี่นะคะ ปุ่ม Robux นะคะ ก็ใช้ สิบ Robux นะคะ ก็จะได้ สองพันห้าร้อย ในเกมนะคะ พี่ขอซื้อเลยแล้วกันนะคะอ่ะพี่ขอซื้อเป็น สิบ Robux นะคะ จะได้ไวต่อการทำคลิปด้วย หาปุ่มต่อไปก็กดดวงตาต่อนะคะ แล้วก็วิ่งทำได้เลย ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนน้องมาเจอปุ่มตรงนี้นะคะ มันจะมีปุ่ม Join Out Group นะคะ มันจะไม่สามารถใช้เงินในเกมได้นะ เราจะต้องไปเข้ากลุ่มนะคะ ก็วิธีการก็ไปที่หน้าเข้าเกมแบบเดิมเลยนะคะ กดตรงที่ชื่อคนที่ทำเกมนะคะ มันก็จะพาเราไปที่กลุ่มของเขานะคะ เราก็กด Join Group นะคะจากนั้นก็เข้าแมปมาได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเหยียบปุ่มเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะคะ คราวนี้มันก็จะปลดล็อกปุ่ม Join Group แล้วนะคะ เราก็เล่นต่อไปได้เรื่อยเลยนะคะ เล่นมาสักพักเลยนะคะ จนเราสามารถเพิ่มแคชเชียร์ได้อีกหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้พี่มีแคชเชียร์เป็นทั้งหมดสองคนแล้ว แล้วพี่ก็วิ่งไปอีกนิดนึงนะคะเดินผ่านขยะก็เก็บขยะด้วยนะคะ พี่ไปกดสีเพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ มีแคชเชียร์สองคนนะ กดสีเพิ่มอีกอันหนึ่ง แล้วก็ปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่มสีส้มอันเนี้ย พี่ก็จะได้รับของเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ได้รับแล้ว ไปดูกันนะคะที่เราได้คืออะไร ที่เราได้ก็คือเสื้อสีเหลืองแบบนี้เลย น่ารักมากนะคะ มีลายเป็นลุ้งๆแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ลายน่ารักมากนะคะ ไปลองใส่กันนะคะ นี่พอใส่มาแบบว่า พอใส่มาแล้วน่ารักจริงๆนะคะ นี่น้องๆต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ น่าจะชอบทั้งน้องผู้ชายและน้องผู้หญิงเลยนะคะ ก็จะมี detail เล็กๆนะคะ เป็นสายรุ้งนะคะ ตรงปลอกแขนก็จะมีด้วยนะคะ เล็กๆนะ ก็นี่ก็เป็นวิธีรับของฟรีนะคะ เป็นเสื้อสีเหลืองอันนี้นะคะ เล่นไม่ยากเลย อย่าลืมมารับกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วย คลิปนี้ไปแล้วค่ะ